ทำขนมบ้าบิ่นมันม่วงกินกันทำง่ายกรอบนอกนุ่มในหอมมันม่วงสุดๆ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งหนึ่งฟอง น้ำตาลทรายขาวสี่ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่กะทิลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งเท้า สองช้อนโต๊ะ แป้งมัน สามช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว สิบช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจะเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่มันม่วงลงไป สามร้อยกรัม หรือปริมาณตามชอบ คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยข้าวโพดจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ข้าวโพดตามชอบเลยนะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วไปตั้งเตาได้เลย วันนี้ก็ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมค่ะ ไม่ทาน้ำมัน ไม่ทาเนย ใช้เป็นไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ กระทะเริ่มร้อนก็ใส่ขนมลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ได้เลย จะเช็คว่าขนมของเราเนี่ยกลับด้านได้หรือยังนะคะ ให้เปิดดูแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าด้านล่างเป็นสีเหลืองๆกรอบๆแบบนี้ให้กลับด้านได้เลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆค่ะ ความกรอบเกรียมเนี่ยแล้วแต่เราเลยว่าชอบประมาณไหน เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุมกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok Bell ค่ะ ขนมบ้าบิ่นมันม่วงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทำง่ายอร่อยหอมมันม่วงสุดๆค่ะ กรอบนอกนุ่มในไปลองทำดูนะคะทำง่ายมาก